มาฟังกันต่อดีกว่าค่ะพี่หนุ่ม
ครับอีกที่หนึ่งนะครับเรื่องของบึงที่มีความยิ่งใหญ่และก็ความใหญ่นอกจากที่เราจะคุยกันถึงเรื่องความงามแล้วเนี่ย
อ่า อืม ค่ะ
ก็ยังอยู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะครับน้องนิสลาฮะ
ทำไมคะ
ถามว่าเมื่อสักครู่นี้เราคุยสองที่ทะเลสาบ
อืม
แล้วก็บึงแต่ที่จริงเนี่ยหนองหานพี่หนุ่มว่าเรียกทะเลสาบก็ได้นะ
ค่ะ
ทะเลสาบน้ำจืดก็ได้เพราะว่า
อ่า
สองหมื่น กว่าไร่นะครับแต่มีอีกที่หนึ่งน้องสลาฮะ
ที่ไหนคะ
เนื้อที่ สามแสน กว่าไร่
อ่าสามแสนกว่าไร่ที่ไหน
อยู่ในเนื้อที่สามอำเภอ
อ่าที่ไหน
อำเภอเมืองนครสวรรค์
อืม
อำเภอท่าตะโกนครสวรรค์
อ่า อ่า
แล้วก็อำเภอชุมแสง
อืม
บึงที่ว่านี้คือ
บึงอะไร
บอระเพ็ด
แสดงว่ามีต้นบอระเพ็ดเยอะมาก
อันนี้อาตมาไม่ทราบกันโยม
อ่าอ่าอ่าไหน
บึงบอระเพ็ดที่ว่าเนี่ยมีเนื้อที่
ว่า
สามแสน กว่าไร่
โอ้
แล้วที่นี่น้องสลาฮะนอกจากจะมีบัว
อือฮึ
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเป็นช่วงเดือนนี้เหมือนกันน้องสลาฮะ
ค่ะ ค่ะ
บัวก็จะบานสะพรั่งเป็นสีแดงเหมือนกัน
อืม
แต่นุสลาฮะ
ทำไมคะ
ตอนนี้ระบบนิเวศของบึงบรเพชรนั้นเปลี่ยนไป
ทำไมล่ะ
เหตุที่เปลี่ยนเปลี่ยนไปเพราะอะไรทราบไหม
อือฮึ
อุทกภัย
อืมน้ำท่วมค่ะ
น้ำท่วมที่ผ่านมา ทำให้ระบบเนี่ยมันเปลี่ยนไปโดยปกตินุสลาฮะในบึงเนี่ยบึงบรเพชรหรือบึงที่ไหนก็แล้วแต่น้ำมันจะอยู่ในนั้นจะไม่มีน้ำที่เป็นสารพิษอะไรเนี่ยผ่านเข้าไป
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยพี่หนุ่มเชื่อเองนะเชื่อเองว่า ถ้าจะให้น้ำเนี่ยกลับมาเป็นสภาพเดิมเนี่ยเข้าใจว่าคงอีกนานแหละ นะครับ
อืม
แล้วบัวเนี่ยนะครับเราก็ไม่ทราบเพราะโดยปกติที่เราศึกษาอ่านหนังสือมาเนี่ย
ค่ะ
ตัวเราเองก็ไม่ได้เป็นนักพฤกษศาสตร์อะไรทั้งสิ้นเนี่ยแต่อ่านหนังสือมาเขาบอกบัวเนี่ยมันจะเก็บอาหารเอาไว้ใต้ดิน
อือฮะ อ๋อค่ะ
แต่ทีนี้น้ำเนี่ยก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมน้องสลา
อ่าใช่ถูกต้องมันก็ต้องสะอาดด้วย
เนื่องจากว่าบัว ใช่ถ้าน้ำมันท่วมเข้าไปเนี่ยไม่รู้ว่ามันเอาสิ่งสกปรกอะไรเข้าไป เขาบอกในปีนี้เนี่ยนะครับบัวที่บึงบรเพชรเนี่ยน้อยลงเห็นในตาตัวเองเลย
อืม อืมค่ะ
แต่ที่มีมากเนี่ยคืออะไรทราบไหม
อะไรอะไรอะไร
จระเข้
เอาจริงป่ะ
จระเข้ที่นี่มีเยอะมากเขาบอกบางครั้งนะครับเมื่อรถไฟผ่าน
อ๋อ อ๋อ
คนที่ไปทางเหนือเนี่ยถ้ามองมาให้ดีจะเห็นจระเข้เนี่ย เอ่อ
พะงาบพะงาบ
อะไรเออนั่นแหละขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นเนี่ยเออจะมีเยอะมาก
เออกำลังพังอ่า ค่ะ
ที่นี่งั้นส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ล่องเรือแบบเรือใหญ่ๆนิดนึง
อืม
จะไม่ไปลงเรือเล็กๆเหมือนอย่างที่หนองหาน
พี่หนุ่มรู้ไหมว่าจระเข้มาจากไหน
เออ จระเข้เออมาจากไหนอ่ะ
มาจากจังหวัดพิจิตร
เหรอ
เออเพราะอะไรรู้ไหมก็มีแต่คนไปไล่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะทำทำเทียนระเบิดน้ำอะไรประมาณเนี้ย
ทำไมอ่ะ เออ โอ้
เออเอาใช่ไหมเอาพี่หนุ่มคิดได้ปะหนูคิดได้นะเออ
เหรอ เหรอมาเก่งมากเลยขอปรบมือให้หน่อย
เออ
เออ
มันใช่ไหมล่ะก็เดาเอาก็ไม่รู้หรอกก็คืออ่านนวนิยายมาเยอะไง
เออ เออ อาจจะเป็น
ไรทองอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นไปได้
เออ
เนื่องจากว่าพิจิตรเนี่ยเขาเขามีอยู่ในแม่น้ำใช่ไหมอาจจะใครไปจุดเทียนอะไรไล่ก็เลยมาอยู่ที่บึงบรเพชรซะเลย
ใช่ เออเออมีเสบึงซะเออ
เอออันนี้เป็นเรื่องเล่าสนุกสนุกนะครับท่านผู้ฟังอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันอ่า
อ่า เอาไม่แน่อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้
เออนะครับแล้วในส่วนหนึ่งนะครับที่นี่นะครับเขาบอกในสมัยรัชกาลรัชกาลที่หกพระองค์ก็เสด็จประพาสที่
อ่า อืม
บึงบรเพชรเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เพราะว่าพระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมคือทรงชื่นชอบอ่ะชื่นชอบที่บริเวณเอ่อเขาเรียกอะไรทิวทัศน์ที่นี่
อ๋อ อือฮึ
มีความสงบแล้วก็เงียบ
ค่ะ
ปลาโอ้หลากหลายพันมาก
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเขาสร้างเป็นเขาเรียกมิวเอ่ออะไรนะที่ที่เป็นที่จัดแสดงในเรื่องของปลาน้ำจืด
อืม
ในบึงบรเพชรเนี่ย
เขาเรียกพิพิธภัณฑ์หรือ museum
เออนั่นละนั่นละนะครับแล้วก็มีที่พักปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
เออนะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีร้านอาหารซึ่งเป็นแพ
อืม
อยู่ในบึงบรเพชร
ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยทางอบตที่บึงบรเพชรนี่แหละเขาไปหาทรายในแม่น้ำนี่แหละขนมาแล้วมาทำเป็นหาดทรายแล้วก็แต่เขามีที่กั้นนะกลัวว่าจระเข้มันจะเข้ามาด้วยเขามีที่กั้น
อ๋อ ค่ะ อืม
เด็กๆเนี่ยไปเล่นน้ำได้แต่อย่าออกไปไกลมาก
อืม ค่ะ
เขาจะมีที่กั้นแล้วก็เด็กทางบางทีทางภาคเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนุสลา
อ่าทำไมล่ะ
เขาไม่มีโอกาสมาทะเลงั้นเขาก็คิดว่าที่บึงบรเพชรเนี่ยคล้ายๆทะเลเหมือนกันเขาก็มีห่วงยุ่งห่วงยางอะไรไปเล่น
อ๋อ อืม ค่ะ
สนุกสนาน แล้วที่นี่ร้านอาหารที่นี่น้องนิสลาที่น้องนิสลาบอกมาสักครู่นี้ล่ะ
อือฮึ ค่ะ
เขาก็จะมีแกงส้ม
อ่า
ไหลบัว
ค่ะ
แล้วก็มีส้มตำไหลบัว
อ๋อ
แล้วก็มียำไหลบัว
ค่ะ
พี่หนุ่มไปทานมาแล้ว
อืม
สองจานเลย
ค่ะ
ยำไหลบัว
จะบอกว่าไหล
มันกรอบอะ
ไหลบัวเนี่ยนะคะวิธีการการที่จะทำให้เขา
เออ
ดึออกจากกันอะคือเวลาที่มันจะเป็นสายเหมือนสายบัวนะพี่หนุ่มเขาก็จะมาหักถูกไหมคะ
เป็นไงฮะ เออ ทำไงทำไง เออ เออเออใช่ใช่ใช่
แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ไหลบัวมันจะมีเส้นใยเหมือนเหมือนสายบัวทั่วๆไปเนี่ยเยอะมากคือสายบัวปกติที่เราทาน
เออ เออ ครับ
มันจะไม่มีเส้นใยเนี่ยเยอะที่จะมาพันแข้งพันขาได้
เออเออเออ
แต่ไหลบัวเนี่ยมันจะเยอะด้วยวิธีการที่สมมุติถ้าเกิดเราแกงส้มเราก็ต้องล้างน้ำแล้วก็หักเป็นท่อนๆถูกไหมคะ
เออ ครับ เออใช่ใช่ใช่
อ่ะ เราก็ใช้ตะเกียบอะ
เออ
ตะเกียบนะคะผู้ฟัง
เออ
ก็ใช้ม้วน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 เดี๋ยวมันก็จะดึงมาหากัน
เอาเหรอ
เออใช่แล้วมันก็จะทำให้ไอ้เส้นใยที่จากจากไหลบัวมันก็จะติดตะเกียบมามันก็จะช่วยได้เยอะเพราะว่าจะทำให้เวลาที่เราตักแกงส้มเราแกงแกงไปแล้วเราไม่ได้เราไม่ได้ดึงไหลบัวเราไม่ได้ดึงเส้นใยมันออกอะนะ
อืม ใช่ อ๋อ อืม ใช่ อืม
คุณผู้ฟังตักมาทัพพีหนึ่งมันก็จะขึ้นมาทั้งหม้ออะค่ะเพราะมันติดกันไงพี่หนุ่ม
ครับ อ๋อเหรอ เออแปลกเนี่ยไหลบัวนี่นะเขาจะไม่ใช้มีดตัดนะเขาจะใช้หัก
ใช่ ใช่เขาจะมีมือหักใช
เออเขาใช้หัก่แปลกมากแล้วมันกรอบอ่ะคุณซา
อ่าใช
พี่หนุ่มเนี่ยจริงๆเนี่ยวันนั้นเนี่ยที่ไปที่ที่ทะเลน้อยเนี่ยบังเอิญมีคนเนี่ยเขากำลังหาไหลบัวอยู่
่ อืม อืม
ถ้าไม่เกรงใจวันนั้นนะ
ค่ะ
จะดำลงไปด้วยแล้ว
ขนาดนั้นไม่ต้องก็ได้มั้งพี่หนุ่ม
อยากรู้ อยากรู้
ตลาดก็มีขาย
ไม่ใช่อยากรู้ว่าเวลาเขาไปเก็บไหลบัวเนี่ยเขาเก็บแบบไหน
อ๋อ
ถ้าเผื่อเราไปเห็นที่เขาขายมันมีเยอะ
ใช
แต่ต้องการจะทราบจริงๆว่าเอ๊ะเวลาคุณหาไหลบัวเนี่ยคุณหาแบบไหน
่ อ๋อ เอาอยากรู้อยากเห็นว่าอย่างนั้น
เออแล้วไอ้ต้นที่มัน คือคุณหามาแล้วเนี่ยมันจะไม่สูญพันธุ์ไหมเขาบอกไม่หรอกวุ้นนี่หามาเป็น
<laughs> คือจริงๆ
สี่ห้าสิบปีแล้ว
จริงๆพี่หนุ่มไม่อยากไม่ได้อยากรู้หรอกว่ามันมาจากไหนเลยคือพี่หนุ่มอยากรู้ว่ามันคือส่วนไหนของบัวใช่ไหม
เออ เออ ครับ เออใช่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 
เออเออ เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็เห็นมันวางขายที่ตลาดอ่ะมัดละยี่สิบยี่สิบเราก็ซื้อมาจากตรงนั้นแหละ
เออนั่นนะเจ ใช่ ใช่ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยของทั้งทั้งสามที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลน้อยเนี่ยก็มีปลาหลากหลายมาก
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ทะเลน้อยพัทลุงเนี่ยนุสลา
ทำไมคะ
เออปลาไหลนี่เยอะมาก
โอ้วันนี้ไม่อืม
เขาไปดักเขามีเขาเป็นลักษณะเหมือนกระบอกไม้ไผ่แล้วก็มีเหยื่อใส่ไปในนั้น
กลัวไม่เอา เออ
เวลาเขายกมาเนี่ยสี่ห้าตัวเลยพี่หนุ่มไปยืนดูมา
อ่าอ่า อ่า
ที่นี่นะแต่ ที่เอ่อหนองหานหนองหานจะเป็นการยกยอยกยอก็จะมีทั้งปลาทั้งกุ้ง
อืม อ่าใช่
แต่ส่วนที่บึงบรเพชรเนี่ยนะฮะจะไม่มีประเภทนี้แต่ว่ามีคนเข้าไปศึกษาธรรมชาติก็คือตั้งกล้อง
อืม อืม
ดูนกต่างๆนะครับหรือจะไปดูในเรื่องของดอกบัวไปดูในเรื่องของพันไม้ต่างๆไปดูในเรื่องของจระเข้
ค่ะ
อันนี้จะมีที่บึงบรเพชรงั้นแต่ละที่
อ๋อ ค่ะ
ความเป็นมาจะไม่เหมือนกัน
ใช่
งั้นคุณชอบไปที่ไหนก็ไปศึกษาหาความรู้ที่นั่น
ค่ะ
แล้วคุณจะได้ความรู้กลับมานะครับ
ค่ะอ่ะ ฝากไว้ในช่วงนี้กันก่อนนะคะเดี๋ยวพักสักครู่
ครับ
ช่วงหน้าเจอกันช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
ครับ